สินค้าคุณภาพคุ้มค่าทุกฤดูกาลมาแล้วค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ วันนี้ปิ่นพาชมตัวอุปกรณ์ต่อพ่วงใหม่จากค่าย NASA ค่ะ ตัวนี้เป็นผานพรวนนะคะ เป็นผานพรวนหกใบยี่สิบสี่ สินค้าใหม่จากค่าย NASA นะคะ นี่ค่ะ ผานพรวนผานไถจาก NASA นะคะ ตัวนี้เป็นผานพรวนหกใบยี่สิบสี่ บัวสิบเอ็ด สินค้าจากค่าย NASA ค่ะ ใส่แทรกเตอร์ สี่สิบห้า แรงถึง หกสิบ แรงม้านะคะ ตัวนี้นะเป็นผานพรวนหกใบยี่สิบสี่ บัวสิบเอ็ด จาก NASA ตัวใบเป็นใบโบรอนนะคะ ขนาดผานนะคะ ความกว้างอยู่ที่ เก้าสิบ เซน ความยาวอยู่ที่ สองเมตรสิบ เซน ความสูง หนึ่งเมตรสิบ เซน แล้วก็น้ำหนักพวงนี้อยู่ที่ สามร้อยแปดสิบ กิโลกรัมนะคะ นี่ค่ะ สินค้าใหม่จากค่าย NASA นะคะ ตัวใบเป็นใบโบรอนนะคะ บ้องผานบัวสิบเอ็ด นะคะ ตัวนี้นะ ใส่แทรกเตอร์ สี่สิบห้า แรงม้าขึ้นไปนะคะ อย่างเช่น คูโบต้า แอล สี่ห้าสี่เจ็ดห้าศูนย์ นะคะ ยันมา สี่ห้าสี่เก้าห้าหนึ่งห้าเจ็ดห้าแปด ได้เลยนะคะ อิสกิ ห้าสิบสี่ แรง หรือจะเป็นพี่จอนเดียก็ใส่ได้นะคะ สำหรับตัวนี้นะ สินค้าใหม่จากค่าย NASA ค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นผานพรวนหกนะคะ ใบยี่สิบสี่ ของใหม่ค่ะ นี่ค่ะ สินค้าจากค่าย NASA นะคะ ท่านใดที่มองหากันอยู่สำหรับตัวผานไถนะคะ ตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบ กิโลกรัมค่ะ สำหรับผานพรวนหกใบยี่สิบสี่ บัวสิบเอ็ด จากค่าย NASA ราคาตอนนี้นะคะ ตัวใบโบรอนจะอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันห้า อ๋อ สี่หมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะคะ ตัวนี้ สี่หมื่นสามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ หน้าร้านปิ่นอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ มีบริการจัดส่งได้ทั่วประเทศค่ะ ค่าขนส่งตามระยะทาง มีมัดจำบางส่วนนะคะ แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะคะ ท่านใดที่มองหากันอยู่สำหรับผานไถผานพรวนนะคะ จากค่ายนาซ่าค่ะ วันนี้พาชมตัว หกยี่สิบสี่ บัวสิบเอ็ด นะคะ ตัวนี้เป็นบ้อง สิบเอ็ด หรือว่าบัว สิบเอ็ด จากค่ายนาซ่า น้ำหนัก สามร้อยแปดสิบ กิโลกรัม ราคาเพียง สี่หมื่นสามพันห้าร้อย บาทเท่านั้น สนใจสอบถามสั่งซื้อที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ หก สอง หก สี่ ศูนย์ ได้เลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ